ข่าวดีสปป.ลาวเลยครับวันนี้มาอีกล้านโดสครับ มาบ่อยมากๆเลยนะฮะสปจีนประเทศจีนนะฮะส่งซิโนฟาร์มมาให้อีกแล้วล้านโดสนะครับแล้วลาวเนี่ยฉีดไปได้แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วยังขาดอีกกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้มาดูกันครับแล้วก็4วันสุดท้ายนะครับสำหรับคนลาวที่อยู่ในไทยนะครับที่จะไปลงทะเบียนรับวัคซีนฟรีนะครับอีก4วันสุดท้ายถึงวันที่17นะครับใครยังไม่ได้ช่วยบอกต่อกันด้วยนะครับ สบายดี สวัสดีครับก่อนถึงข่าวสปป.ลาวที่ได้รับวัคซีน1ล้านโดสนะครับผมขอนำเสนอข่าวนี้ก่อนเลยเป็นข่าวของคนลาวที่อยู่ในไทยนะครับที่ยังไม่ได้วัคซีนเลยนะครับเขาเปิดให้ลงทะเบียนรับวัคซีนนะครับตั้งแต่วันที่7ถึง17ตุลานี้เท่านั้นนะครับเหลือเวลาอีก4วันเองอ่ะถ้าเกิดว่าใครทราบข่าวนี้แล้วนะครับใครได้หรือยังไม่ได้เนี่ยช่วยบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับใครมีลูกมีหลานเนี่ยช่วยบอกกันหน่อยนะครับเมื่อวันที่7ถึงวันที่13นะครับได้มีคนลงทะเบียนไปแล้วนะครับอยู่ที่ 2,160 คนละนะฮะแล้วเหลืออีก4วันเนี่ยช่วยบอกกันหน่อยนะครับว่าคุณมีโอกาสเพียงแค่4วันสุดท้ายนะครับที่จะไปลงทะเบียนนะฮะผมทำวิธีการลงทะเบียนไว้อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับก็ลองกดเข้าไปดูนะครับว่าในวิธีการของลงทะเบียนนะทำได้ยังไงนะฮะแล้วก็คนที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็ไม่ยากนะครับเพียงแค่เอา number passport นะครับหรือว่า number ใบสีชมพูนะครับหรือว่าคนที่ทำพาสปอร์ตหายหรือไม่มีเอกสารนะครับโทรไปติดต่อที่สถานทูตลาวที่อยู่ในไทยนะครับ number 0987066916 หรือ number 0935892574 2 เบอร์นี้นะครับโทรไปนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เอกสารมาให้ number มาเพื่อให้คุณไปลงทะเบียนได้นะครับ บางคนถามว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วจะต้องมี SMS ส่งมาไหมไม่มีนะครับถ้าเกิดทำตามนี้ทุกอย่างนะฮะแล้วก็กดส่งไปนะครับทุกอย่างก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปตามวันเวลานั้นๆนะครับแล้วก็เอาเอกสารที่ลงทะเบียนนั้นนะเอาไปด้วยนะครับไปยืนยันกันอีกทีหนึ่งวันที่ฉีดคือฉีดวันที่ 26 ถึง 28 ตุลานะครับมันจะมีวิธีการในลงทะเบียนนะครับว่าเราเลือกวันที่ 26 ช่วงเช้าช่วงบ่าย 27 หรือ 28 ช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายให้ไปตามวันเวลานั้นนะครับสถานที่ฉีดเนี่ยอยู่ที่ตึก SCG นะครับสำนักงานใหญ่ครับอาคาร 30D นะครับ บางซื่อกรุงเทพไม่ใช่สถานีกลางบางซื่อนะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนี้อยู่ที่สำนักงาน SCG สาขาใหญ่นะครับสำนักงานใหญ่อาคาร 30D บางซื่อกรุงเทพนะครับเดี๋ยวใกล้ๆผมจะทำวิธีการเดินทางให้ไปถึงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยขอให้ทุกคนเข้าไปลงทะเบียนก่อนนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยอยู่รอดไปด้วยกันนะครับไปรับวัคซีนกันครับแล้วก็ทราบข่าวมาว่าบางจังหวัดเนี่ยก็ทำควบคู่กันไปนะฮะผมเพิ่งได้ข่าวมาคือสมุทรปราการนะก็เปิดให้ walk in ฟรีนะเข้าไปฉีดได้เลยนะครับคนต่างชาติคนไทยที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับเข้าไปเลยนะครับหรือแฟนเพจผมเองที่บอกออกมาว่าอยู่ชลบุรีอยู่จังหวัดอื่นๆนะฮะก็ได้กันแล้วเหมือนกันขอให้ทุกคนเนี่ยที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะอยู่ที่ไกลๆหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ลองไปติดต่อครับจากส่วนกลางของจังหวัดนั้นนะฮะหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนแถวๆนั้นครับคุณจะได้ข้อมูลว่าจังหวัดนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเขารับวัคซีนกันแล้วนะครับลองไปติดต่อกันดูนะครับวันนี้ข่าวดีพิเศษนะครับวันที่13 ตุลานะครับมีเที่ยวบินพิเศษครับเมื่อเวลาเที่ยง 20 นาทีนะครับจากสป.จีนนะฮะลงมาที่สนามบินนานาชาติวัดไตครับที่นครหลวงเวียงจันทร์มันเป็นข่าวดีของสปป.ลาวนะครับที่จะได้มาอีกแล้วล่ะที่อีกล้านโดสเรามาดูกันนะครับว่าที่ลาวเนี่ยฉีดไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์และได้ของอะไรบ้างนะฮะณตลอดเวลาที่สปป.ลาวได้วัคซีนนะครับได้มาจากหลายๆแหล่งหลายๆยี่ห้อด้วยกันนะครับ อย่างเช่นจากประเทศจีนนะครับที่ส่งซิโนฟาร์มเนี่ยมาให้ที่สปป.ลาวนะครับมาส่งให้แล้ว 2,350,000 โดสละ นั่นคือส่งมาแล้วนะประมาณ 4-5 รอบด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้จะส่งมาให้อีกล้านโดสนะฮะรวมกันทั้งสิ้น3ล้านกว่าโดสแล้วครับเกือบครึ่งประเทศ แล้วก็ของ AstraZeneca นะครับส่งมาจากประเทศอังกฤษนะครับส่งมาให้ถึง 1,262,820 โดสด้วยกัน ของ AstraZeneca เนี่ยของประเทศอังกฤษเนี่ยที่ผ่านองค์การ COVAX นะครับที่ร่วมกับองค์การอนามัยโลกนะครับที่เป็นองค์กรที่ให้ประเทศทั่วไปเข้าถึงวัคซีนได้อย่างทัดเทียมกันนะครับแล้วก็ของ Johnson & Johnson ครับอันนี้ก็ได้มาจากโครงการของ COVAX นะครับที่ผ่านมาทางด้านประเทศอเมริกานะครับให้ที่สปป.ลาวถึง 1,800,000 โดสด้วยกัน จุดดีของ Johnson & Johnson เนี่ยก็คือฉีดเข็มเดียวนะครับแล้วก็คุ้มครองเลยอย่างเช่น Sinopharm หรือจะเป็น AstraZeneca เนี่ยก็ต้องฉีดถึง2เข็มนะครับถึงจะครบโดสแต่ของ Johnson เนี่ยฉีดเข็มเดียวนะครับแล้วก็อีกสักพักหนึ่งก็จะได้ของ Sinovac เหมือนกันนะครับสปป.ลาวนี่ได้ทั้ง Sinopharm นะครับแล้วก็ Sinovac Sinovac เนี่ยได้มา 200,000 โดสนะครับแล้วก็องค์การ COVAX ก็ได้ส่งต่อมาอีกนะครับก็คือแล้วก็ได้ไฟเซอร์นะครับไฟเซอร์ได้จากผ่านองค์การ COVAX อีกนั่นแหละได้มาอีก 100,620 โดสครับอันนี้ของไฟเซอร์นะฮะอันนี้ก็หมดไปแล้วนะฮะ แล้วก็เจ้าแรกนะฮะที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นเป็นประเทศแรกที่เข้ามานะครับนั่นคือของรัสเซียนะครับรัสเซียเนี่ยให้สปุตนิก V นะครับมาถึง 5,000 โดสนั่นรอบแรกนะอันนั้นนะตอนที่ทุกคนอยากได้วัคซีนมากๆแล้วไม่มีใครได้นะครับรัสเซียส่งให้สปป.ลาวเนี่ย 5,000 โดสก่อนเลยนะฮะเจ้าแรกนะตอนนั้นนี่มีความรู้สึกแบบ ได้ก่อนใครเลยนะฮะ แล้วก็พักหลังเนี่ยรัสเซียก็ส่งสปุตนิกไลท์นะครับสปุตนิกไลท์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิธีการของวัคซีนฮะคล้ายๆกับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันครับนั่นคือฉีดเข็มเดียวครับครบโดสนะฮะ ก็ส่งให้ถึง 30,000 โดสด้วยกันนะครับและอันนี้แหละครับคือสิ่งที่สปป.ลาวได้รับวัคซีนทั้งหมดนะฮะซึ่งผมคำนวณดูแล้วทั้งหมดเนี่ย วัคซีนที่สปป.ลาวได้มาแล้วเนี่ยก็เกิน 50% แล้วนะครับ ซึ่งเขาคาดหวังไว้เวลาว่าเขาจะฉีดให้ถึงสิ้นปีเนี่ยเป็นจำนวน 50% ด้วยกันของประชากรทั้งประเทศนะครับ แต่ว่าณตอนนี้นะครับที่สปป.ลาวเนี่ยได้ถูกฉีดไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ 41% ครับเขากำลังฉีดกันอยู่ทุกๆวันนะครับ ตอนนี้เขาก็ยังฉีดกันอยู่นะฮะ ก็มีหลายๆที่นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ คนที่ฉีดครบโดสแล้วนะฮะ มีอยู่ด้วยกัน 2 ล้านกว่าคนนะครับ ตอนนี้เขากำลังไล่ฉีดกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้ประมาณรวมประชากรทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 41% นะฮะ เหลือ 9% เอง แต่จริงๆแล้วอ่ะวัคซีนอยู่ในมือเนี่ยเกิน 50% แล้วนะ แต่มีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าบางคนยังไม่ยอมเข้าไปรับวัคซีนละเขายังรณรงค์อยู่ทุกวันเลย คนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ มีแค่ 3 กลุ่มเองนะฮะ กลุ่มแรกคือเป็นผู้หญิงถือผ้านะฮะ เป็นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะฮะ เป็นคุณแม่ตั้งท้องจะมีลูกนะฮะ แต่ว่าอายุครรภ์เนี่ยยังไม่ถึง 12 อาทิตย์นะครับ นั่นคือ 3 เดือน วงการแพทย์ของทางบ้านเราเองของสปอเราเอง หรือว่าทั้งทั่วโลกเองเนี่ยก็ได้บอกมานะครับว่าใครก็แล้วแต่ที่มีตั้งท้องนะฮะถึง 3 เดือนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะฉีดวัคซีนนะครับ แต่ถ้าเกิดเกิน 3 เดือนไปแล้วเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้ครับ ก็จะเป็นกลุ่มแรกนะที่ยังไม่สามารถฉีดวัคซีนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังไว้นิดนะฮะ กลุ่มที่ 2 คือเด็กน้อยครับ เด็กน้อยเนี่ยบางประเทศเนี่ยก็อนุมัตินะครับ อเมริกาเนี่ยเขาฉีดให้กับเด็กที่อายุ 12 ขวบจนกระทั่งถึง 18 ขวบแล้วนะครับ แล้วเมืองไทยก็กำลังเร่งฉีด เด็กวัยนี้เหมือนกันนะครับ แต่ได้ข่าวของที่อเมริกาเนี่ยจะอนุมัติในการฉีดที่เด็กที่อายุต่ำกว่านั้นอีกละ แต่นี้ขึ้นอยู่กับกฎของประเทศแต่ละประเทศไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าของที่สปป.ลาวเนี่ยอนุมัติให้ตั้งแต่ประมาณอายุ 17 แล้วนะครับ 17 ลดลงมาอีก 1 ปีนะฮะ แล้วก็คงจะมีการฉีดให้กับคนอื่นๆอีกต่อไปนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่ฉายรังสีให้เคมีบำบัดนะครับ กลุ่มนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ แต่คนที่มีโรคพยาธิอื่นๆ โรคประจำตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถฉีดได้นะครับ ที่เมืองไทยเองเนี่ยในโรงพยาบาลหรือผู้ป่วยที่ติดเตียงหรืออะไรพวกนี้นะฮะ ก็สามารถได้รับวัคซีนกันหมดครับ แล้วก็ปลอดภัยกันด้วยนะครับ แต่ว่ายังมีคนที่ไม่ยอมฉีดกันอีกเยอะนะฮะ ผมอยากจะให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอันตรายนะครับ คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน เพราะว่าจากสถิติของสปป.ลาวนะครับ ถ้าเกิดของไทยเนี่ย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย ไม่ได้รับวัคซีนครับ แต่ที่สปป.ลาวก็เป็นตัวเลขคล้ายๆกันเลยครับ ผู้ที่เสียชีวิตโดยที่ไม่ได้รับวัคซีนเลยนะครับ มีถึง 85% ด้วยกันน่ะ เยอะมากๆนะ แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตจาก พยาธิประจำตัวนะครับเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยมีถึง 84% ด้วยกันนะผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับมีด้วยกัน 33 คนแล้วนะฮะตอนนี้ที่สปป.ลาวบ่ได้สักวัคซีนเลยเนี่ยถึง 28 คนนะ เยอะมากๆเลยนะผู้ที่สักวัคซีน 2 เข็มแล้วเนี่ยยังเสียชีวิตต้อง 2 คนนะฮะอันนี้เราก็กำลังจะบอกว่าคนที่สักวัคซีนแล้วไม่ใช่ว่าจะไม่ติดโรคนะก็ยังติดโรคโควิด -19 นะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รักษามาตรการนะฮะ ยังใช้ชีวิตเดิมๆคิดว่าเราสักวัคซีนแล้วเนี่ยเราปลอดภัยเราไม่ติดเชื้อแล้วอันนี้คิดผิดนะครับทุกคนยังติดได้อยู่ครับแต่เปอร์เซ็นต์ของการเสียชีวิตเนี่ยจะน้อยลงหรือว่าบางคนเนี่ยสักวัคซีนแล้ว2เข็มแต่มีโรคประจำตัวนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะแต่เปอร์เซ็นต์ของการเสียชีวิตเนี่ยมันน้อยลงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Lao Youth Radio นะครับเป็นข้อมูลที่เขาทำออกมาแบบแจกแจงได้อย่างละเอียดนะฮะอย่างเช่นอันนี้ฮะเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์นะครับในระยะเวลา 7 วันเนี่ยเป็นยังไง ผมเห็นกราฟอันนี้แล้วก็ค่อนข้างเคลียร์เลยเนาะบางทีมันจะลงมาบางทีมันจะขึ้นไปนะฮะถึง 450 ถึง 273 ถึง 400 บางวันลงมา 119 บางวันสูงขึ้นไป 380 นะฮะ กราฟอันนี้ไม่ได้บ่งบอกเลยว่ามันกำลังจะดีขึ้นหรือมันจะแย่ลงนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการที่ระบาดอยู่นะครับและเขาจะต้องสุ่มเข้าไปเพื่อหาผู้ติดเชื้อนะฮะให้ได้มากที่สุดและขณะเดียวกันมาตรการของการคุมเข้มเนี่ยก็จะต้องคุมให้อยู่ด้วยแล้วอีกวิธีการหนึ่งก็คือเกิดการผ่อนผันของการใช้ชีวิตในประจำวันเนี่ยเขาก็ต้องทำด้วยนะฮะผมเห็นสปป.ลาวนี่ควบคู่กันไปตลอดเวลาเลยนะฮะบางวันผ่อนผันบางวันปิดบางวันผ่อนผันบางวันปิดนะฮะเพราะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย ความปลอดภัยกับท้องอิ่มเนี่ยมันก็ต้องไปพร้อมๆกันเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ทางสปป.ลาวก็เชิญชวนออกมานะครับว่าให้ไปฉีดวัคซีนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเป็นนครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยก็จะมีอยู่ที่โรงหมอศูนย์กลางนะครับแล้วก็โรงหมอเมืองทั้ง9ตัวเมืองนะครับแล้วก็วัดจีนบ้านดงป่าแลบนะครับเมืองจันทบุรีนะครับจะเปิดให้รับวัคซีนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับแล้วก็สำหรับจุดบริการศูนย์การค้าลาวไอเต็กเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 15 เท่านั้นนะครับก็จะเป็นระบบของการฉีดเข็ม 1 เข็ม 2 ของซิโนฟาร์มนะครับแล้วก็เข็ม 2 ของแอสตราเซเนกานะครับที่ลาวไอเต็กนะฮะตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 15 นี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับสปป.ลาวนะครับที่ได้วัคซีนมาอีกต้องล้านโดสนะ คือถ้านับจำนวนแล้วเนี่ยก็เกิน 50 แล้วแหละแล้วนี่คือเพียงแค่เดือนตุลานะพฤศจิกาธันวา ผมเชื่อว่าเขาจะได้รับวัคซีนมาอีกเยอะทีเดียวและผมก็เชื่อว่าทางสปป.ลาวเองเนี่ยเขาก็เร่งฉีดวัคซีนให้กับทุกๆคนนะครับถึงสิ้นปีเนี่ยสปป.ลาวผมว่าได้มากกว่า 50% ครับผมว่าได้ถึง 70% เลยด้วยซ้ำไป ขึ้นอยู่กับว่าทุกๆคนเนี่ยเข้าไปรับวัคซีนกันนะครับ วัคซีนที่สปป.ลาวมีเยอะครับ แต่ว่าขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปรับวัคซีนนะครับ แล้วทุกคนจะอยู่รอดและปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ย เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ข่าวดีมีทุกวันเลยนะ เปิดประเทศแน่ๆเลย สิ้นปีนี้ หวังว่านะ